ฝั่งนู้นเท่าไหร่ป๋า
ครับ
ที่ป๋าจับไว้เท่าไหร่
15,000ครับ
15,000จริงไหมนี่
ครับ
15,000นะครับผมนี่
ครับ15,000ใหญ่ขนาดนี้ครับ
ใหญ่ขนาดนี้15,000เลยวะ หาซื้อที่ไหนนี่
ไม่มีหรอกครับมีที่นี่ที่เดียวครับ
ครับผมสวัสดีครับพบผมช่อง FTN ฟาร์ม ครับผม วันนี้ผมก็อยู่ตลาดนัดโคกระบือ อำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตลาดที่นี่เปิดทุกวันศุกร์นะครับผม ก็สวัสดียามเช้าด้วยนะครับผมวันนี้ตลาดคึกคักมากครับผม เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศครับ โหเยอะมากครับวันนี้ นี่ครับ โหเยอะมากราคาจะเป็นอย่างไรครับฝากติดตามด้วยนะครับผม นี่วัวใครครับนี่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับป๋า เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ไว้28
ตัวนี้28นะ28ครับตัวผู้เนาะ ตัวเดียวป่ะครับ ตัวเดียว เอามากี่ตัวนี่ครับวันนี้
มา2-3ตัวขาย
ขายหมดแล้วอ๋อนี่ครับเหลือตัวเดียวนะครับผม ตัวนี้ตัวผู้นะครับ 28นะครับผมตัวนี้ตัวใหญ่นะครับผมนี่
ตัวนี้บาทครับเนี่ย
มาจากไหนครับนี่
มาจาก บ้านสีขอนี่แหละ
อ๋ออยู่ซีคอเนาะ นี่ครับผมเหลือตัวเดียวนะครับผมของป๋านี่ ราคาเป็นไงครับวันนี้ป๋าขายดีไหม
ก็ส่งตัว
ราคาทรงตัวบ่ <laughs> ขายง่ายเนาะ
ก็พอได้
เอามาแต่ตัวผู้ป่ะครับ
ใช่ใช่ไอ้ตัวเมียด้วยตัวผู้ด้วย
อ๋อครับ นี่ครับ ฝากเบอร์โทรนะครับป๋า
065
065
315
315
2897
2897ครับผมขอบคุณมากครับป๋า <laughs> ครับผม ไปต่อนะครับผม ก็ มีทุกท่านให้อยากให้หาวัวเล่กับวัวไทยร้อยนะครับเนาะ ถ้าหาได้จะ เดี๋ยวจะถามให้ครับผม ครับตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
13,500ครับ
13,500ครับตัวนี้ นี่ครับ13,500ได้ครับนี่ วัวไทยแล้วเนี่ย13,500นะครับตัวนี้
นั่นราคาเดียวกันครับ
ฝั่งนู้นป่ะ
ครับนี่ตัวเมียนี่ก็ราคาเดียวกัน
ฝั่งนู้นก็ราคาเดียวกันนะ13,500ตัวเมียนะครับ อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับนี่
อายุประมาณ
13,500
5 เดือน 6 เดือนเหรอครับ6
13,500
เดือนเหรอ
อ๋อครับผม13,500นะครับผมตัวนี้
หามึงได้เด้อ
ห้างมันมีแล้วเนาะ
ราคาหมื่นกว่าๆนะครับผมนี่ มีกี่ตัวครับผมไหนเจ้าของเมื่อกี้ มีเอามากี่ตัวครับ
มาหาครับ
มีตัวไหนครับนี่
ยังพอเดี๋ยวลงจากรถ
อ๋อยังไม่ได้ลงจากรถอ๋อ
ยังอยู่ในรถอยู่ครับ เพิ่งเอาลงมาครับ
ป้ามาจากไหนครับผม
ฮะ
มาจากไหนครับนี่
มาแต่ภูสิงห์ครับ
ภูสิงห์
ครับผม
ขอฝากเบอร์โทรนะครับผม
087
087
254
254
9646
9646ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับห้อยอึ่งครับห้อยอึ่ง
หอยอึ่ง
ครับ
ครับผม นี่ครับ 13,500นะครับสองตัวนี้นะครับผมนี่ นี่ครับราคาถูกแล้วเลย13,500 13,500แม่ใหญ่ของใครครับนี่ แม่ใหญ่ เจ้าของมาอยู่บ่ ส่วนมากเจอวัวใหญ่เจ้าของไม่ค่อยอยู่ <laughs> นี่ครับ
เงียบเลยนะ
ไปกันครับ บรรยากาศครับกำลังต่อรองราคาอยู่ครับผมนี่
เอาสันๆเนี่ยแม่เสือกเง่าหมดเลย
โอ้วัวแดงๆ
มันบ่ได้ตัดบ่นี่เฮ็ดให้มันสั่นนะนี่
ป๋าเปิดไว้ครับตัวนี้
บ่มันบ่ทันขายจักเท่าใดบ่ทันฮู้
เปิดไว้เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
รอง 30,000 กว่า
30,000นี่30,000กว่านะ30,000เท่าไหร่ครับป๋า
จัก 9,000 เพื่อต่อ
เออ
เท่าใดบ่ทันฮู้
ของลุงน่ะ25ตัวนี้27
ตัวนี้27 นี่ครับผม
เออ สวยครับ
สวยวัวสาวบ่
วัวลูกหนึ่งนั่น
วัวลูกหนึ่ง
กำลัง
แยกลูกบ่
ไม่แยกลูก
อ๋อเนี่ยครับ
บ่เคย
27,000เนาะนี่
ครับ
นี่ครับ27,000นะครับตัวนี้เท่าไหร่นะลุง
25
25นี่ครับ25นะครับผมตัวนี้
ตัวละ300-400ก็บ่ได้ดอกเฮ็ดจังได๋
นี่25มีเอามากี่ตัวครับลุง
มาสองนี่แหละ
แค่ 2นี่เลยเนาะเดี๋ยวฝากเบอร์โทรนะครับผม
092
092
294
294
4388
4388ครับผมลุงมาจากไหนครับนี่
ฮะ
ลุงมาจากไหนครับ
สีขอนี่แหละลุงสีขออำเภอสีขอนี่เอง
สีคอนี่นะอ๋อ ราคาดีไหมวันนี้
โอ้ยราคาวันนี้ไม่ดีเลยนี่
เอาราคาไม่ดีอยู่วันนี้
บ่
มันถูกวะ
มันถูกมันให้ถูกเกิน
อ๋อครับผม
แต่ก่อนขายเลี้ยงได้เหรอ
เกี่ยวกับ หลังเกี่ยวข้าวอะไรเกี่ยวไหม
มันก็ หลังเกี่ยวข้าวนี่แหละมันเกี่ยวข้าวเสร็จหมดแล้วแหละแต่นานแล้ว
ครับ <laughs> ครับผมก็มา ไปกันต่อครับผม นี่ครับ ของปลาตัวไหนครับผม
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้บ่
ครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่ครับผมนี่
37,000ครับ
37,000นะครับผมตัวนี้
พอพันครับ
เหลือตัวเดียวบ่พ่อพันธุ์เหรอ
ครับ
นี่ครับประมาณกี่ปีครับตัวนี้
2 ปีแล้วครับ
ประมาณ2 ปีเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับ เป็นลูกพ่อไหนหรือว่าทับโต
ครับตัวครับครับตัว
เป็นทับตัวเนาะ มีแค่ตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับผมฝากเบอร์โทรนะครับผม087
0872409657ครับ
ตุดทวนใหม่ครับผม
0872409657ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ <laughs> ราคาเป็นไงครับวันนี้
ตึงครับตึง
ราคาตึงหมด
วัวเยอะครับวัวเยอะ
<laughs> วัวเยอะใช่ไหม ถ้าวัวเยอะก็ เราต้องแข่งกันขายใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ นี่คือกลไกของการขายวัวนะครับผม เยอะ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  วัวมันเยอะครับเดินต้องระวังนิดหนึ่งครับ เดี๋ยว หาเจ้าของยืนกับวัวไม่ค่อยเจอนะผม นี่
เนื้อตัวเมียตัวเมียกันนี่ก็ได้
ตัวนี้วะ เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ว่าจะเอา18,000
ตัวเดียวนี่ฝั่งนู้นแหละครับ
แม่ตัวนั้นเอา20,000
ฝั่งนู้นเอา20,000เนาะ ตัวนี้18,000นะครับผมนี่ นี่ครับ วัวแดงๆแล้วผมวัวไทยเราเนี่ยเนาะ นี่ ฝั่งนี้20,000นะครับนี่ ความสูงน่าจะสัก120บวก นี่ครับผมอาจจะย้อนแสงนิดนึง ฝั่งนี้20,000ฝั่งนู้น18,000
แต่ยังว่า
ตัว18,000นี่ลูกสาวเขาบอก
ลูกสาว
อ๋อถ้ายกแม่ลูกเหรอครับเท่าไหร่
ฮะ
ถ้าแม่ลูกแล้วเท่าไหร่
เฮ้ย
บอกไม่ถูก <laughs>
รถอยู่นี่เด้อ อะไรวะ นี่รถอยู่ผมฮะ เขามาเล่นเลข4เลข5เอาไว้
ฝากครับฝากเบอร์โทรนะครับ
084
084
962
962
3563
3563นะครับผม
ของหนุ่มเมืองสร้างเด้อ
หนุ่มเมืองช้างนะครับผมครับผมขอบคุณมาก <laughs> หนุ่มเมืองช้าง
น้อยอ่อนแบบนี้
นี่ครับวัวไทยราคามินิครับผม นี่ ยังหาวัวเล่ไม่ค่อยเจอครับผม ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ขายแล้วครับ
ขายแล้วบ่ฝั่งนู้นล่ะ
ยังครับ
ไอตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่ตัวผู้บ่
รอง30,000ครับ
รอง30,000นะครับผมตัวนี้ สวยอยู่นะครับผมตัวนี้ ตัวผู้ครับผม นี่ ว้าว
เฮ็ดหานะพ่อ
นี่เหมาะกับอากาศหน้าหนาวครับผม ขนปุยครับผม <laughs> มาจากไหนครับป๋า
มาจาก ตำบลช่างปีครับ
วันช่างปีครับผมฝากเบอร์โทรนะครับผม
10ขอ 091
091
33
33
66
66
939
939 นะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ครับวัวเล่นะครับผมเล่ตัวผู้นะครับ รองไว้30,000นะครับต่อรองได้นะครับ นี่ครับ รอง30,000ไปกันต่อครับผม นี่ วัวเยอะมากครับวันนี้ เท่าไหร่ครับผมตัวนี้
ตรงนี้ว่า48ครับ
48แม่ลูกบอก
ครับแม่ลูก
48นะครับผมตัวนี้แม่ลูกนะครับผมนี่ วัวเล่เนาะ
ครับแม่เล่ลูกบามัน
แม่เล่ลูกบามันอ๋อเป็นเล่มัน เล่มันเล่มันครับเดี๋ยวให้ดูลูกครับผม เหยียบขี้เต็มๆเลย
ครับเข้าสนามวัวถ้าไม่เหยียบขี้ก็ไม่รู้จะเหยียบอะไรล่ะพี่
<laughs> เนาะ เหมือนก็มาไม่ถึงแล้วเนาะ
ครับ
นี่ถ้าไม่ได้เหยียบขี้เหมือนมาไม่ถึงนะผม
ครับ
ไม่น้อยก็ว่ากันนี่ <laughs> มาด้วยกันครับ
ครับ
นี่ครับผม แม่เขาประมาณกี่ปีแล้วครับ
แม่เขาประมาณ5 ปี
อันนี้ลูก
อันนี้ลูกที่สอง
ที่เท่าไหร่แล้วนี่ อ๋อลูกที่สองครับผมแม่ขึ้นยังครับนี่
ยัง
แค่คู่นี้บ่
ฮะ
ครับนี่แหละคู่
อ๋อมีตัวหนึ่งไหมแค่นี้มาแค่นี้
อยู่ท้ายรถนุ่น
อ๋ออยู่ท้ายรถครับผมฝากขอโทษพี่อะไรเนาะ ฝากขอโทษนะครับผม
097
097
930
930
9908
9908
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม ไปกันต่อครับผม
นี่ก็งัวบัน
ดูบรรยากาศนะครับผม ของดำนี่ของใครครับนี่
ของตาเพิดไปเมื่อกี้นี่
อ๋อเจ้าของมาอยู่ เขาร้องมา35ใช่ไหม ตัวนี้35นะครับผม
ถามได้
แต่เจ้าของมาอยู่นะครับผม
เอาล้อเขาฝากไว้ขาย
อ๋อ35ของดำตัวใหญ่มากครับตัวนี้ นี่ ของดำ ครับผม คึกคักมากครับวันนี้ เดี๋ยวมาหาทางนี้ก่อนครับ ไหนวัวปลาครับนี่ ปลาวัวปลาตัวไหนครับนี่ มาซื้อบ่ มาซื้อนะครับผม หมาปลาก็มาซื้อนะครับ เต็มเลยกู
มาได้บ่มาบ่มาน้ำลูกบ่
ครับผม
จะพ่อมึง
15,000ครับ15,000
<laughs> 15,000
เราจะแสดงเจ้า
นี่ครับ
ตีมามือคลา
<laughs>
แสดงเจ้าอีทางเปียสว่างไง โอ้ไม่หรอกไอ้
นี่ครับ ปลานี่วัวปลาบ่ ของปลาไหม
ไม่ใช่
ฝั่งนู้นเท่าไหร่ปลา
ครับ
ที่ปลาจับไว้เท่าไหร่
15,000ครับ
15,000จริงไหมนี่
ครับ
15,000ครับผม
ครับ15,000ใหญ่ขนาดนี้ครับ
ใหญ่ขนาดนี้15,000เลยวะ หาซื้อที่ไหนนี่
ไม่มีหรอกครับมีที่นี่ที่เดียวครับ
15,000มีตัวเดียวป่ะครับ เหลือตัวเดียวป่ะ
3 ตัวครับ
อ๋ออยู่บนรถ
ครับ
นี่ครับผม
บนรถตัวละ40,000ครับ
บนรถตัวละ40,000ข้างล่างนี่15,000
ครับ
อย่างว่านี่มาซื้อบ่ครับนี่
เนี่ยอย่างนี้นะไอ้นี่ด้วยนี่ตัวนี้ด้วยนี่
อ๋อ
17,500
17,500นะครับตัวนี้
ครับผม
มาเทียบกันดูเลยครับกับ15,000
<laughs> นี่ครับบรรยากาศในห้อยครับผมนี่ ดูแกขาย 15,000นะครับ
ไงนี่ 17,500 นี่ 15,000 เทียบกันดูเลยครับ
<laughs> นี่ครับผม ฝากเบอร์โทรนะครับป๋า
094
094
349
349
5317
5317นะครับผม นี่ซีสันครับผมวันนี้ <laughs> ครับผม
มีที่นี่ทีเดียวครับ
มีที่นี่ที่เดียวนะครับผม ของมาครับ <laughs> ไปกันต่อครับผม จิบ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  หาดูวัวครับ <laughs> มาครับ ไปกันต่อครับผม โอ้แม่ใหญ่ครับผม
ไปซื้อมาเลยซื้อไปไม่ต่อเนาะ
แดงแดง โอ้ตัวนี้งามครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
โอ้ยจะถามผมมันตอบบ่ได้ม่วนนี่
<laughs>
ผมตอบบ่ได้หรอก
เจ้าของไม่อยู่
ตอบ
แล้วบอ
งามกว่านี่แรงง่วงขี้ลายยังมาถามผมอยู่
62,000 62,000
62,000
เราลดได้
ทุนเก่ามัน160,000
ก็ได้ซื้อมา160,000
เดี๋ยวนี้
ท้องมาครับนี่
ตัวนี้คือ
อันนี้ท้องไหมครับ
ท้องมีท้องใหญ่
อ๋อ
ท้องใหญ่62,000
62,000ครับตัวนี้
สนใจติดต่อมา
หนาๆใหญ่ๆครับผม
ของดารา
นี่
เสียดารา
ดาราร้อยเอ็ด
ดาราร้อยเอ็ด
สนใจติดต่อโทรมา 0630027324ติดต่อมา
ทวนเบอร์ใหม่นะครับ
06
323
303
303
27
27
324
324
นี่แม่นึงอีกสนใจสองแม่นอนแม่แดง
โอ้โหใหญ่มากตัวนี้
ใหญ่มากกันแหละ
สุดยอด ตัวนี้ท้องไหมครับนี่
ไปท้อง
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
62,000
62,000ครับผสมตัวไหนไว้นี่
ผสมพริกแดง
พริกแรงนะครับผม
แม่น 63,000ผสมพร้อมกัน
นี่ครับใหญ่มากครับ 60,000
งออะไร
นี่ครับวัวราคา60,000นะครับผมใหญ่มากครับตัวนี้ อันนี้ตรวจท้องยังครับนี่ประกันท้องไหม
หมอยังไม่ตรวจหรอก
ซูมือ
ทับได้เดือน
เปิ้นนอนแล้วพอกลางคืน
อ๋อ
ทับได้
ไม่ประกันท้องใช่ไหม
เดือนกว่าเดือนกว่า
นี่ครับผม
เฮ้ยสมัยแต่ก่อน
ทับมาเรียบร้อยแล้ว
ตัวนอนนั่นแหละครับ
คอยได้เอิ้นก่อนเขาเอิ้นดารา
ทับมาเรียบร้อย
อันนั้นเท่าไหร่คน
ตลาดโซริส
62,000 ผสมพริกแดงเหมือน
เอิ้นดารา
63,000
กันละ
63,000ผสมพริกแดงนะครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ 63,000นะครับตัวนี้ นี่ 63,000มีใบหลอดไหมครับป๋า มีใบหลอดผสมไหม
บัดบอ
บ่มีใช่ไหมครับ
ปฐมตัว
อ๋อ นี่ครับผม
โอ้นี่มีหลอดนี่ยังไม่ได้เอาหลอดมานี่
รถเจ้าของนี่แหละ
ติดสองลูก เขาเก็บบัก
หนุกนานนะวันนี้
ลูกสวย
<laughs> อันนี้ลูกกี่ตัวแล้วนี่
ลูก5 ตัว
ลูก5 ตัวแล้วนะผมนี่
ตัวที่ห้า
ไม่ไหวเยอะแท้
ตัวที่ห้าท้องนี่ แต่คนที่ชอบเลย แต่ชอบไม่กล้าตก
<laughs> อันนี้ป๋าจะมาซื้อบ่
มาซื้อมาขาย
อ๋อป๋ากำลังเล็งอยู่นะครับผม
ชม
ชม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 
ชมอยู่นะเสร็จป๋าแน่เลยวันนี้ <laughs> ฝั่งนู้นตะโกน 15,000 15,000ครับผม
สนใจติดต่อมาเลย
นี่ครับ บรรยากาศคึกคักมากครับ อันนี้ป๋ามาหาดูวัวป่ะ มาซื้อวัว <laughs> ป๋าวัวป๋าอยู่ไหนนี่ นี่ป่ะ
ครับ
เปิดไว้แล้วนี่
รายละ35ครับ
35ตัวไหนด้วยนี่ ฝั่งนู้นเนาะ ถ้ายกเท่าไหร่นี่
70,000 60,000กว่าแล้ว
60,000 กว่า เดี๋ยวถ้ายกก็จะถูกกว่าเนาะ
ครับ
ของดำนั่นของใคร
ไม่รู้เลยรู้ขายแล้ว
อ๋อขายแล้วใช่ไหม
ครับ
ของดำ พอรู้ราคาไหมครับของดำเนี่ย
ดำนู่ 36,500
36,500นะครับ ดูเอานะครับผมประมาณนี้ครับ วัวมันตื่นๆนะครับผม 36,500นะครับวัว สีดำนะครับ นี่ ครับผม ป้าฝากเบอร์โทรนะครับผม
ฮะ
ขอเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โทร
081
081
999
999
6372
6372ป้ามาจากไหนครับนี่
มาจากหัวแรดครับ
หัวแรดอ๋อหัวแรดครับผมบอกมา อันนี้ซื้อแล้วบ่นี่ ป้าซื้อแล้วบ่
ขาย
ขาย
ขายเท่าไหร่ครับนี่
60,000
60,000คู่นี้60,000นะครับ ใช่ไหม ยก
มองขายมีอยู่
60,000 ของขายมีอยู่ <laughs> 60,000อายุประมาณกี่ปีครับตัวนี้ปีกว่าๆบ่ สองตัวนี้ ปีกว่าๆนะครับ อันนี้ป๋าจะเอาไปไหนนี่ อ๋อย้ายมานี่นะครับ โอ้ อันตรายนะครับช่วงนี้ ต้องระวังนิดนึงครับผมวัวเยอะ นี่ครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ